ข้างหลังมาระวังข้างหลังข้างหลังมา เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บอยู่ดัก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 เอาดักเอาดักอย่า
안녕하세요อาลียิน 안녕 안녕 안 녕
เดินไป เดินไปเดินไป
อ่ะถูกคอ <laughs> มีคนเม้นอ่ะมีคนเม้นมาบอกว่าทุกคน
จากลมปะ
<laughs> อ่ะยังไง ไม่หาหลับหานอน เราพิมพ์ก่อน อ่ะ แฮชแท็กที่ปักหมุดยังไง
คอนเทนต์เราต้องทำคอนเทนต์ก่อน
สงสัยกันเก่งแน่ๆ <laughs> พี่อ่าน spoil please ทุกคนคงสงสัยกันแฮชแท็กนี้
แต่ถ้าแบบเราทำตัวลาบๆอย่างเงี้ยมันก็แบบ
<laughs> spoil ไม่เดี๋ยวแบบ ยังไม่เห็นติด top 5เลยอ่ะแฮชแท็กเนี้ย หรือจะต้องให้พ่อสั่งเหรอ พ่อ แต่ให้พ่อสั่งปะ <laughs> นอนไม่ได้ถ้าพี่อ่านไม่ไลฟ์ ฉันรอติด top 5อยู่เนี่ย แต่พรุ่งนี้คือได้เห็นแน่นอน จริงๆมันไม่ได้มีอะไรหรอกแต่ก็ต้อง รอติดตามดีกว่า ไม่ spoil แล้ว <laughs> เอาแล้ว พี่ออเขาถามว่า rookiethailand คืออะไร ตอนนี้ที่แฮชแท็กกำลังขึ้น บอกหน่อยฮะ
บอกเลยเหรอ
ไม่ spoil ไม่ได้
ไปแล้ว
ถ้าใบอะสมมติใบ
กรุบ
เขย่า
อ่ะ
เขย่าไปไหน
พี่บอ spoil แล้ว พี่บอ spoil เขาว่ากลุ่ม เขาบอกว่ารอพ่อสั่งแล้ว rookiethailand จะขึ้นอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งได้หรือยัง มีความสามารถพอหรือเปล่า
ตอนนี้พ่อมาร์กหน้าอยู่
อย่าให้พูดเยอะ
เห็นอะไรปะที่อยู่ทางขวาปะ
เพราะพูดไม่ได้ไง
พ่อพูด
อย่าให้พูดเยอะเพราะขยับปากได้แค่นี้แหละ
เยี่ยมันมืดเลย ไม่เพิ่งรู้แล้วตรงนั้นมันขึ้นได้
อ่ะคือพ่อกำลังมาร์กหน้าอยู่
เข้ามาข้างบนการหลบเลย
น้องพร้อมเขาบอกว่า rookiethailand ตอนนี้ที่ปล่อยไปคืออะไร
ที่ปล่อยไปนะครับเป็นซิงเกิลล่าสุดนะครับจาก Rookie Thailand นะครับก็คือ
ไปเรื่อยคือเธอไปเรื่อยไง
เอาเหรอเป็นสิ่งที่ดูแล้วสดชื่นนะฮะแล้วก็ไม่ใช่แค่เอาไว้กดไลค์อย่างเดียวนะครับ
เธอต้อง spoil ใบ้เอาใบ้คืออะไร เฮ้ย เฮ้ยแก เอาจริง
สามารถเอาไปแบบล้าง
อ่ะ
เดี๋ยวพอ
แค่นี้
ชกเหรอ
เข้าใจแล้วใช่ไหมว่า มันจะต้องแบบ ติดเทรนด์อันดับหนึ่งละ rookiethailand เนี่ย
มาดิ มาดิ
หรือว่าเหลือไว้ติดวันพรุ่งนี้
มาดิวะ ก็บอกไป
<laughs> เหลือไว้ติดวันพรุ่งนี้ก็ได้นะ วันนี้มาในธีมอันนี้ผ้าคลุม
เออ
พ่อหล่อโคตรใช่พรุ่งนี้มีงานเช้าอีกแล้วก็เลยจะต้องแบบว่า มักหน้ากันนิดนึงดูแลสุขภาพกันช่วงนี้แบบตื่นเช้าทำงานแบบต่อเนื่องมากก็เลยให้น้องๆดูแลสุขภาพผิวหน้ากันหน่อย
เก็บ
หาทำเก่ง
เอาก่อนดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวจะไปแล้วนะพรุ่งนี้รอติดตามนะพรุ่งนี้หลังจากไลฟ์สดของ Free Fire เดี๋ยวจะมีของ rookiethailand ประมาณช่วง
ไม่ไปละ
สัก 3 ทุ่มไม่เกิน 4 ทุ่มแหละน่าจะได้เห็น ว่าอะไรปล่อยมา อ่ะ ไปเจอกันใน Twitter ลุย #rookiethailand วันนี้4แท็กแล้วนะพี่อัน <laughs> แกฉันสงสารไม่แต่คือจริงๆอ่ะวันนี้ไม่ได้อยากจะปั่นอะไรหรอกแต่แค่
ลง
อยากให้รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะมีอะไร
น้องกิฟซี่ได้ไหม
เฮ้ยเธอ Project End of Love จะอยู่ในใจหนูตลอดไปเดี๋ยวไว้ Project End of Love ต้องไว้วันเสาร์ <laughs> อย่ามาแค่ตัวอย่างนะ <laughs> อ่ะโอเค ไปเจอกันในทวิตกับ #rookiethailand
มาได้เวลาเริ่ม
ต้องช่วยกันเพราะว่าพ่อสั่งแล้วอ่ะอีกรอบหนึ่ง
คอนเทนต์
พ่อเขาบอกให้สั่งอีกรอบหนึ่ง
อย่าพูดเยอะบอกแล้ว
แฮชแท็กอะไร
นี่นี่
ไม่อย่าไปบอกเขาดิเฮ้ย
พ่อต้องพูดเยอะหน่อย
rookiethailand ไง
<laughs> พ่อมักหน้าอยู่ rookiethailand ทำไมวอ
กรุบ
แค่นั้น
ใช่ใช่
กรุบเลย
กรุบเลย
อ่ะ วอบอกแล้ววอบอกแค่คำว่ากรุบ <laughs> พี่พร้อมตอนนี้เล่นเกมแล้วไปเจอกันใน Twitter นะฮะทุกคนกับ #rookiethailand บอกเลยว่า มันคืออะไรอ่ะ ฉันก็ยังไม่รู้เลยอ่ะเอ้ย ไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันฮะใน Twitter ดีกว่า #rookiethailand